เอาสวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาซื้อแปลงหญ้านะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ จักไรนี่ฮอนไลบ่นี่
จังไรจะเล่า สามบ่
ประมาณกี่ไร่ประมาณ3ไร่ ประมาณ3ไร่นะ แต่ก็ตัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะเอาคะแนนนะคะ มาจ่ายให้กับเจ้าของสวนนะคะ เจ้าของป่าหญ้า เพราะว่าหญ้าโตไม่ทันน้องช้างนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อไว้ให้น้องช้างได้ทานนะคะ น่าจะได้เป็นเดือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ กินได้เป็นเดือนเลยนะคะ นู่นนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ทางไหนที่เป็นสูงๆหมดเลยนะคะ นกสียางวนตั้งแต่คือสีหอด ก็เลยนำคะแนนนะคะ มาจ่ายให้กับเจ้าของป่าหญ้านะคะ โอ้ ไปสุดนู่นเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ได้นำคะแนนจากค่า หักออกจากค่าไอต่อเติมบ้านนะคะ มาจ่ายป่าหญ้าให้กับน้องช้างนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องซื้อหญ้าให้น้อง เพราะว่าตอนนี้หญ้าน้องโตไม่ทันน้องช้างกินนะคะ เพราะว่าน้องช้างกินหญ้าเยอะนะคะ กว่าจะหมดก็น่าจะได้เป็นเดือนนะคะ ถึงจะหมดหญ้าแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ตามจริงก็ประมาณ 6,000 แหละต่อเขาได้เหลือประมาณ 5,000 คะแนนนะคะ ต่อเจ้าของสวนได้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คะแนนจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ร่วมต่อเติมบ้านให้กับน้องช้างก็หักมาใส่ค่าหญ้านะคะ หักมาจ่ายค่าหญ้าก่อนนะคะ 5,000 คะแนน
โอ้แม่งมาเลยวะ
นี่ก็จะเป็นเจ้าของสวนนะคะ
โอ้เอาเลย ที่อยากไปใจงานเลยโอ้นี่เลยบ่มาบ่ แม่งมาปุ่น
ก็ป่าหญ้าใหญ่นะคะ ใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะคะ น่าจะประมาณ3ไร่ได้นะคะ2หรือ3ประมาณ2-3ไร่นะคะ ไปฝั่งนู้นเลยนะคะ ยาวไปอยู่ฝั่งนู้นเลย ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ร่วมกันทำบุญนะคะ เพื่อสมทบทุนต่อเติมบ้านให้กับน้องช้างนะคะ หนูก็หักคะแนนจากค่าต่อเติมบ้านมาจ่ายค่าหญ้าให้กับน้องก่อนนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ